สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างทศบุรีรัมย์ วันนี้จะพาทุกท่านมายังเหตุการณ์ มีผู้จมน้ำเสียชีวิตที่ บ้านห้วยตำบลตาเป็กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ซึ่งขณะนี้ กู้ภัยก็ยังไม่ได้ ลงทำการกู้ศพนะครับ เพิ่งจะมาถึงนะครับ ประเดี๋ยว จะพาทุกท่าน เข้าไปยัง จุดที่เกิดเหตุเลยนะครับ แต่ก็ต้อง ขอ ชี้แจงไว้ก่อนนะครับทาง ช่องเองก็ไม่สามารถที่จะถ่าย ศพผู้ตายได้นะครับเพราะว่าประเดี๋ยว จะติดทางด้าน กฎชุมชนของทางช่อง YouTube นะครับ ก็คงจะถ่ายภาพบรรยากาศนะครับคงจะถ่ายภาพบรรยากาศ รอบๆนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ยังไม่ทราบเลยว่าผู้ตายนั้นเป็นใครนะครับยังไม่ทราบว่าผู้ตายเป็นใครนะครับ ครับ ก็ ไทยมุงก็ มาจำนวนมากนะครับ แต่ว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ยังเดินทางมายังไม่ถึงนะครับ ส่วน เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เดินทางมาถึงแต่ยังไม่ได้ ลงทำการกู้ศพแต่อย่างใดนะครับ
มามองเห็นอ้าวไม่ใช่คนไม่ลอยๆอยู่นะเจ๊
ครับขณะนี้คำให้การของญาติผู้เสียชีวิตก็ทราบแล้วนะครับว่าผู้เสียชีวิตชื่อลุงหมวยนะครับเป็นคนบ้านหวานนะครับ ก็หายตัวไปเมื่อตอนตี 2นะครับ ตอนตี 2ก็ สันนิษฐานว่าคงจะ มีอาการเมานะครับคงจะมีอาการเมาแล้วก็พลัด ร่วงไปในสระซึ่ง ลงไปในลำห้วยนะครับซึ่งลำห้วยนี้ มีความลึกมากนะครับมีความลึกมาก น้ำท่วมหัวนะครับน้ำท่วมหัวน้ำลึกประมาณ2 เมตรนะครับ
คนกำลังลอย
ครับขณะนี้กู้ภัยสว่างจรรยาธรรมก็ได้ทำการลง กู้ศพนะครับกู้ศพผู้เสียชีวิต ซึ่งลำห้วยนี้ลึกมากนะครับลำห้วยนี้ลึกมากนะครับ
เชือกวางเบ็ด
เชือกเบ็ด ผูกเบ็ด
โดนเชือก
มาผูกเบ็ด
ไม่ใช่เชือกเก่าเชือกเก่าเหรอ
เชือกเก่าเชือกเก่า
คาดว่าผู้เสียชีวิตนะครับคงจะ มีเชือกพันนะครับมีเชือกพัน
เชือกเบ็ดเชือกเบ็ด เบ็ดเก่า เบ็ดเก่านู่น ไหนออกก่อนนะ เอาปลดออกเบ็ดออกอ่ะ
รถออกจากหัวก็ได้ดิ
เขาขึงไว้ใส่เบ็ดใส่มอง
ครับสำหรับใบหน้าผู้เสียชีวิตก็ทางช่องเองก็ต้องขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับเพื่อเป็น อาการให้เกียรติผู้เสียชีวิตนะครับประเดี๋ยวจะเป็นการผิดกฎชุมชนของ YouTube นะครับ
กับหวย
ท่านผู้ชมครับ หลังจากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย ได้ทำการ เก็บกู้ร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะครับ ก็ได้พบบาดแผล ตรงหน้าผากนะครับเหนือคิ้วซ้าย เป็นบาดแผลที่ ลักษณะคล้ายๆเกิดขึ้นจากการโดนของแข็ง ประเภทค้อนนะครับทุบอย่างแรงนะครับ จนทำให้เกิดรอยยุบลงไปกะโหลกยุบลงไปนะครับ ซึ่ง ดูแล้วนะครับ ผิดปกติวิสัยของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุคงจะไม่รุนแรงถึงขนาดนี้นะครับ แต่ว่า ช่างทศเองก็ไม่สามารถถ่ายวิดีโอ มานำเสนอได้เพราะว่าประเดี๋ยวจะเป็นการผิดกฎชุมชนนะครับ ส่วนบาดแผลตามร่างกายในส่วนอื่นๆนั้นก็ไม่พบอะไรมากมายนะครับ มี รอยถลอกเล็กน้อยที่นิ้วมือนะครับแล้วก็ตรงหัวเข่า เป็นรอยถลอกเล็กๆนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ นำร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ส่งไปยังโรงพยาบาลอำเภอเฉลิมพระเกียรติ เพื่อทำการชันสูตรนะครับ ผมเองก็ได้ติดตามไป แล้วก็ อยู่รอฟังผลนะครับ ทางแพทย์ของโรงพยาบาลอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ได้ทำการพลิกร่างชันสูตร ก็พบบาดแผลที่หลัง อีกบาดแผลหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น บาดแผลฉกรรจ์นะครับ ลึกมากคล้ายๆถูก เอาของมีคมฟันนะครับ แพทย์จึง ยังไม่สรุปลงความเห็นว่า เสียชีวิตด้วยสาเหตุใดนะครับ ทางโรงพยาบาลอำเภอเฉลิมพระเกียรติจึงได้ นำส่งร่าง ไปยังโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อทำการชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเองก็ได้ ให้กำลังใจแก่ญาติผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ ฝากบอกว่าให้ติดตามให้ถึงที่สุดนะครับ เพราะว่าคดีลักษณะนี้ในรอบ3 ปี ในพื้นที่นี้เกิดขึ้น มาแล้ว2 ครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้ เป็น คดีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ตกน้ำตาย คดีหนึ่งแล้วก็อีกคดีหนึ่ง ถูกฆ่าเอาไปกลบ ฝังกลบไว้ที่กองฟางนะครับ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไม่สามารถ จับคนร้ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ให้ ปิดคดีนี้ นะครับ ผมในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่า ไม่น่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จมน้ำตายนะครับ คิดว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางมากกว่านะครับ เพราะว่าดูลักษณะบาดแผลตรงหน้าผากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้ตำรวจ สืบสวนสอบสวนให้ถึงที่สุดนะครับ เพราะว่า ประเดี๋ยวจะเกิด ลักษณะ คดีฆาตกรรมต่อเนื่องนะครับ คนร้ายจะย่ามใจนะครับ ประเดี๋ยวเราคอย มาฟังผลการชันสูตรของโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ว่า ผู้เสียชีวิต เสียชีวิตด้วยสาเหตุใดนะครับ สำหรับ EP นี้ ก็ต้องขอรำลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่างทศบุรีรัมย์ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ